วัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับผมได้นำเอาข้อมูลซึ่งกรมบัญชีกลางเขาได้เผยแพร่นะครับเป็นการชี้แจงในประเด็นข้อสงสัยต่างๆของผู้ที่รับเงินบำเหน็จบำนาญนะครับใน3ประเด็นด้วยกันนะครับคุณผู้ชม1ก็คือว่า กรณีที่ การเสียสิทธิ์ในการรับบำเหน็จบำนาญเนี่ยนะครับการเสียสิทธิ์ในการรับบำนาญกรณีที่ถูกศาลพิพากษาให้จำคุกเนี่ยจริงหรือไม่นะครับว่ากรณีผู้ที่เป็นข้าราชการบำนาญรับเงินบำนาญอยู่นะครับแล้วถูกศาลพิพากษาสั่งให้จำคุกจะเสียสิทธิ์ในการรับเงินบำนาญจริงหรือไม่ ประเด็นที่2นะครับเขามีการเปลี่ยนแปลงวิธีการคำนวณบำเหน็จตกทอดหรือไม่นะครับและประเด็นที่3ก็คือมีการปรับเพิ่มเงินชคบหรือเงินช่วยค่าครองชีพ ผู้รับบำนาญใหม่หรือไม่นะครับ ทีนี้เรามาไล่เรียงกันดูทีละประเด็นนะครับประเด็นแรกก่อนนะครับก็คือว่า ผู้ที่ถูกศาลพิพากษาให้จำคุกเนี่ยจะเสียสิทธิ์ในการรับบำนาญหรือไม่นะครับ ซึ่งการเสียสิทธิ์ในการรับบำนาญกรณีที่ถูก ศาลพิพากษาให้จำคุกนะครับเดิมเนี่ยในพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการพ.ศ. 2494 และที่แก้ไขเพิ่มเติมใน มาตรา 52 เนี่ยนะครับ เขาได้กำหนดไว้นะครับการเสียสิทธิ์รับบำนาญตามมาตรา 52 นะครับผู้ใดที่ได้รับบำนาญปกติหรือบำนาญตกทอดอยู่เนี่ยนะครับถ้าวงเล็บ 1 กระทำความผิดจนถึงต้องโทษจำคุกโดยคำพิพากษาโทษจำคุกเนี่ยนะครับ ตรงนี้เว้นเสียแต่ความผิดในลักษณะฐานละหุโทษหรือความผิดอันได้กระทำโดยประมาท หรือเป็นบุคคลล้มละลายทุจริตตามกฎหมายว่าด้วยการล้มละลายผู้นั้นหมดสิทธิ์รับเงินบำนาญตามปกติหรือเราเรียกหรือบำนาญตกทอดตั้งแต่วันที่มีคำพิพากษาถึงที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปเลยนะครับ ตามพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการพ.ศ. 2494 เนี่ยนะครับ และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 52 เนี่ยถ้า กรณีที่กระทำความผิดจนถึงต้องโทษจำคุกนะครับโดยคำพิพากษาของศาลเนี่ย มีโทษจำคุกตรงนี้นะครับก็จะหมดสิทธิ์ในการรับบำนาญปกติ หรือบำนาญตกทอดตั้งแต่วันที่มีคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกนะครับทีนี้นะครับคุณผู้ชมหลังจากนั้นต่อมานะครับ เขาได้มีการออกพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการ ฉบับที่ 25 พ.ศ.
2551 นะครับ เขาได้มีการยกเลิกนะครับมีการยกเลิกมาตรา 52 แห่งพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการพ.ศ. 2494 ก็หมายความว่าที่เขากำหนดว่าต้องโทษ ถูกศาลพิพากษาให้จำคุกนะครับ ที่เขาให้ตัดสิทธิ์การรับบำนาญเนี่ยนะครับเขาให้ยกเลิกไปนั่นเองนะครับซึ่ง ในพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับฉบับที่ 25 เนี่ยเขาประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อ 13 กุมภาพันธ์ 2551 นะครับ โดยมีผลถัดจากวันประกาศเป็นต้นไปนะครับเขายกเลิกไปนะครับ ดังนั้นนะครับ ผู้รับบำนาญที่ถูกศาลพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกก่อน 14 กุมภาพันธ์ 2551 นะครับ ตรงนี้นะครับ ผู้นั้น จึงหมดสิทธิ์นะครับจึงหมดสิทธิ์ในการรับบำนาญที่ได้รับอยู่ตามพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญพ.ศ. 2494 มาตรา 52 นั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เขาจะแบ่งเป็น2ช่วงนะครับ ผู้ที่ถูก ศาลพิพากษาจำคุกก่อนวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับก่อน 14 กุมภาพันธ์ 2551 นะครับ ท่านจะหมดสิทธิ์ในการรับบำนาญที่ได้รับอยู่ตามพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการพ.ศ. 2494 มาตรา 52 ที่กำหนดเอาไว้เดิมนะครับ ทีนี้นะครับ ทีนี้ พอเขาออกพระราชบัญญัติฉบับที่ 25 ออกมาเนี่ยนะครับผู้รับบำนาญที่ถูกศาลพิพากษาให้จำคุกตั้งแต่ 14 กุมภาพันธ์ 2551 เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ ผู้นั้นก็จะยังได้รับเงินบำนาญต่อไปได้โดยไม่เสียสิทธิ์ในบำเหน็จบำนาญนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเป็นไปตามพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการฉบับที่ 25 พ.ศ. 2551 นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้น กรณีที่เสียสิทธิ์เนี่ย ก็เป็นกรณีที่ มีโทษจำคุกก่อนวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2551 นะครับตรงนี้จะเสียสิทธิ์ไปนะครับทีนี้พอเขายกเลิก นะครับพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการฉบับที่ 25 พ.ศ. 2551 เขาได้มีการยกเลิก มาตรา 52 แห่งพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการพ.ศ. 2494 ตรงนี้เขายกเลิกไปนะครับก็จะมีผลทำให้ ผู้รับบำนาญนะครับที่ถูกศาลพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก ตั้งแต่ 14 กุมภาพันธ์ 2551 เป็นต้นไปเนี่ย จะยังคงได้รับเงิน บำนาญอยู่นั่นเองนะครับไม่เสียสิทธิ์ในการรับบำนาญนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเคลียร์ในเรื่องของเงินบำนาญแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงวิธีการคำนวณบำเหน็จตกทอดเนี่ยกรมบัญชีกลางเขามีการ เปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับในเรื่องนี้นะครับในเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงวิธีการคำนวณบำเหน็จตกทอดนะครับ ตรงนี้กรมบัญชีกลางเขาชี้แจงนะครับว่า กรมบัญชีกลางเนี่ย ปัจจุบันนี้นะครับ เขายังใช้วิธีการคำนวณแบบเดิมนะครับ ยังใช้วิธีเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างไรแต่อย่างใดนะครับแต่เนื่องจากว่า กฎหมายบำเหน็จบำนาญเนี่ยเขามีการปรับปรุงแก้ไขอยู่หลายครั้งนะครับ ปัจจุบันเนี่ยวิธีการคำนวณบำเหน็จ ตกทอด ก็เป็นไปตาม พระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการฉบับที่ 24 นะครับ พ.ศ. 2551 โดยเขากำหนดให้นะครับกำหนดให้การจ่ายเงินเนี่ยนะครับ กำหนดให้การจ่ายเงินบำเหน็จตกทอดให้แก่ทายาทเนี่ยเป็นจำนวน 30 เท่าของบำนาญรายเดือนนะครับ รวมกับเงินช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญหรือเงินชคบนั่นเอง นะครับ ที่ได้รับหรือมีสิทธิ์จะได้รับ ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ 2551 เป็นต้นไปนะครับดังนั้นเนี่ย การคำนวณบำเหน็จตกทอดในปัจจุบันเนี่ยเขายังใช้การคำนวณตามวิธีการดังกล่าวอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการคำนวณ บำเหน็จตกทอด กรมบัญชีกลางเขาชี้แจงนะครับว่าเขายังใช้หลักเกณฑ์เดิมอยู่นะครับยังใช้หลักเกณฑ์เดิมอยู่ตามพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการฉบับที่ 24 พ.ศ. 2551 นะครับ โดยการจ่ายเงินบำเหน็จตกทอดให้แก่ทายาทเป็นจำนวน 30 เท่าของบำนาญรายเดือนแล้วก็บวกกับเงินช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญหรือเงินชคบที่ได้รับนั่นเองนะครับ ประเด็นต่อมานะครับที่เขาชี้แจงก็คือในเรื่องของการปรับเพิ่มเงินชคบใหม่เนี่ยจริงหรือไม่ คำตอบก็คือจริงนะครับมีการปรับเพิ่มเงินชคบหรือเงินช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นไปตามพระราชกฤษฎีกาเงินช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญ นะครับพ.ศ.
2521 นะครับ ซึ่งเขามีการแก้ไขปรับปรุงเนี่ยมาหลายครั้งเช่นเดียวกันนะครับ โดยล่าสุดเนี่ยนะครับ พระราชกฤษฎีกาเงินช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญ ฉบับที่ 17 พ.ศ. 2567 นะครับกำหนดให้ผู้ได้รับเบี้ยหวัดบำนาญรวมกันทุกประเภทนะครับ เมื่อรวมกับเงินชคบ.แล้วเนี่ยถ้าต่ำกว่า 11,000 บาทก็ให้ได้รับเงินชคบ.เพิ่มรวมกับเงินบำนาญเนี่ยนะครับ รวมกันแล้วเนี่ยให้ได้อัตราเดือนละ 11,000 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็มีผลตั้งแต่ 1 พฤษภาคม 2567 เป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับโดยสรุปแล้วเนี่ยการปรับเพิ่มเงินดังกล่าวตั้งแต่ 1 พฤษภาคม 2567 เป็นต้นไปนะครับเขาจึงเรียกว่าการปรับเพิ่มเงินชคบ.นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น เงิน ปรับเงินชคบ.ใหม่เนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับเงินชคบ.ก็คือเงินช่วยเหลือค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญนะครับซึ่ง ถ้าใครเนี่ย ที่ได้รับเงินชคบ.นะครับเงินบำนาญรวมกับเงินชคบ.แล้วต่ำกว่า 11,000 บาทนะครับก็ให้ได้รับเพิ่มเป็น 11,000 บาทมีผลใช้บังคับตั้งแต่ 1 พฤษภาคม 2567 เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ